สวัสดีครับผม ตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์ลาดพร้าวนะครับแถวลาดพร้าวครับ รู้สึกว่าซอยหนึ่งจะคึกคักมากครับ ตอนนี้ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยครับ บางคนบอกว่ากรุงเทพร้างตอนนี้ไม่ร้างนะครับ ดูครับคนเยอะมากเลย เดี๋ยวสักสองทุ่มครึ่งครับ จะไม่ค่อยมีคนเดิน เพราะว่า อ่าภาวะ ประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ สี่ทุ่มครับ ตอนนี้คนเยอะครับ เริ่มจะมีคนเยอะแล้วครับตอนนี้ ผิดกับสองสามสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ผม ได้ลง YouTube ไว้ ลงช่องไว้ครับ แต่ตอนนี้เยอะครับคนเยอะมาก แต่ดีอย่างว่าคนไทยให้ความร่วมมือครับ ปิดหน้ากากกันเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เห็นเห็นนะครับ เดี๋ยวผมเดินสำรวจดูครับ ตอนนี้อยู่ร้านลูกชิ้นครับผม นะครับ ยังขายได้ลูกชิ้นครับ นี่ครับเนื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลูกชิ้นร้านนี้ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อนะ มีเนื้อนะครับ แป้งน้อยนะครับ อร่อยครับ ลองมาชิมดูครับ แถว หน้าธีรวันครับ ลอตเตอรี่ก็มีครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินพาชมครับ นี่ครับ ซอยหนึ่งครับ ซอยที่ว่ากันว่าคนเยอะสุดๆเหมือน อยู่ซอยหนึ่งในกรุงเทพครับ แถวห้าแยกลาดพร้าวครับ ครับ ตอนนี้คนกำลังออกหากินกันครับเหมือน ยังไม่เข้ารังครับ ยังไม่เข้ารังเหมือนนกครับ นี่ครับ เริ่มจะเข้าสถานการณ์ปกติแล้วนะครับผม แต่มีบางร้านก็หยุดหยุดกันเยอะเหมือนกันครับ ว้าว ตายแล้วจะมา
อยู่ในถังครับ
เอ้าไม่ได้ขายแล้ววันนี้
ขายหมดแล้ว
หมด เอ้าหมดนะถึงว่าแล้วคนเยอะเนาะช่วงนี้คนเยอะ
ครับวันนี้คนเยอะนะ
นะ
คนเยอะเนาะ
เริ่มมีคนนะ
ใช่
อ่า
หรือว่าคนเริ่มมีเงิน
ไม่ใช่หรอกว่าอาจจะอยู่ตัวแล้วกับโลกก็ไม่กลัวแล้วไงกลัวอดกลัวอดมากกว่า
อยู่แต่ในห้องอย่างเดียวมันโอ้ทรมานมาก
ใช่ใช่ โอ้โหผมว่าคนเยอะวันนี้เยอะมากเลย
เยอะนะ ผมว่าคนเยอะ
ถ้าอ่าถ้าถ้าเกิดสิ้นเดือนเขาประกาศยกเลิกอะไรก็คงจะดีนะผมว่านะ
ก็ก็น่าจะขายไก่เพิ่ม
เออนี่แหละผมว่าน่าจะน่าจะประกาศได้ละคนมันจะอดตายกันไม่ใช่แน่นอน
อะไรพิสูจน์ไข่ทำไมเนี่ยเอาเอาไข่ไปพิสูจน์ทำไม
อ้าวโอ้โหจะมาไม่จะมาซื้อหมู หมดแล้วเหรอ เซ็งเลยเซ็งโอเคโอเค โอเคครับยืนยันแล้วครับพ่อค้าแม่ขายขายของได้ครับช่วงนี้ นะซอยหนึ่งครับยังมีคนเยอะครับเยอะ วันนี้เยอะเป็นพิเศษครับคน อ่าเดี๋ยวสักพักสองทุ่มก็จะเริ่มทยอยกลับเข้าห้องกันแล้วครับ นี่ออกหากินซื้อของกินก่อนครับ นะฮะ ไม่ร้างแล้วครับกรุงเทพไม่ร้างแล้วครับ
ก็บอกมีลูกชิ้นก็มี
อ่าครับ
ร้อยชะนีร้อย
อ่าผมจะมาให้ดูลูกไอ้ร้านขายลอตเตอรี่นะ นี่ครับ ชุดสองใบร้อยหกสิบครับ เลื่อนไปออกเนอะอีกสิบหกพฤษภาครับถ้าไม่ออกอีกทีสงสัยต้องคืนนะครับคืนมาคืนกองสลากได้เลยครับถ้าไม่ออกครับ นี่ครับ ออกแน่นอนครับคิดว่านะคิดว่าออกแน่นอน เริ่มจะหมดแล้วลอตเตอรี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวรีบมาซื้อครับเดี๋ยว อย่าพลาดโอกาส ถูกรางวัลครับ รอคอยมาหลายเดือนแล้วครับไอเดือนกว่าแล้วครับเนี่ยยังไม่ออกเลยครับตอนนี้ อ่ะฮะ เล็งไว้ครับ <laughs> เลขอะไรเล็งไว้ เผื่อมีโชคครับหนึ่งหกศูนย์ครับอ่า นี่ครับร้านลูกชิ้นไม้ละสิบบาท ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้พอขายได้เพราะ คนค่อนข้างจะเยอะวันนี้ค่อนข้างเยอะครับสำหรับซอยหนึ่งลาดพร้าวนะครับผมไม่รู้ซอยอื่นจะเป็นยังไงครับแต่ ซอยหนึ่งครับแหล่งที่คนเยอะ มากๆครับก็เริ่มมีคนทยอย นะครับ ทยอยมาอยู่กันเยอะขึ้นแล้วครับตอนนี้เริ่มจะไม่กลัวแล้วครับโรคครับ แต่ก็ระมัดระวังไว้ครับสวมหน้ากากรู้สึกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คนในซอยจะสวมหน้ากากครับ โอเคครับเดี๋ยว ถ้ามีสถานการณ์อะไรเดี๋ยวผมรายงาน ถ่ายคลิปให้ดูครับ วันนี้สวัสดีครับ